บรูโน่ กีมาไรส์เผยว่าเหตุที่ตนเองเลือกใช้หมายเลขบนเสื้อคือเลข 39 เป็นเลขมงคลของเขาและใช้ลงทุกสโมสรและทุกสนาม บรูโน่ กีมาไรส์กองกลางยอดนักเตะของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาเผยถึงเหตุผลของการที่เขาชื่นชอบและเลือกใช้เบอร์ 39 ทุกครั้งที่ลงสนามในทุกสโมสรที่เขาได้เล่นมากับความเชื่อว่าหมายเลขนี้มีความสัมพันธ์กับโชคชะตาของเขา ในปัจจุบันกีมาไรส์ได้โชว์ฝีมือเสียดฟ้าและความสามารถของเขากับสาลิกาดงหลังจากที่ย้ายมาเล่นกับทีมนี้ในปี 2022 และได้รับการยอมรับและการสนับสนุนต่อเนื่องจากแฟนบอลของทีมนอกจากนี้เขายังเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมขึ้นไปใน 4 ทีมแรกของลีกและสู่การแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างที่ทราบกันดีในตำแหน่งกองกลางนักเตะส่วนใหญ่มักจะเลือกสวมเบอร์ 6 8 หรือ 10 แต่สำหรับกีมาไรส์เขาเลือกหมายเลข 39 ตั้งแต่ยุคที่เขาเล่นกับทีมเอเลติโกพาราเนนเซ่โอลิมปิกลียงและต่อมากับนิวคาสเซิลซึ่งหมายเลขนี้ถือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขายังคงปั้นฝันและเดินทางมาถึงความสำเร็จในวันนี้